ออกมาก็เจอนี่ เอาว่ามันเขาเจ้าส่งรูปให้เบิ่งนี่บ่ค่ะ
ให้ลาบเด้อ
ฮะ อ๋อ ขั้นนี่บ่
อ๋อเลขอยู่หน้ารถ
เออ36จัดไปเลยค่ะ936เลขพหัส Channel
จุดจุดจุด จุดก่อนค่ะจุดก่อนเนาะ กำลังอธิษฐาน
ขอเลขก่อนค่ะ อุ้ย คือรูปอยู่บ้านนั่นเนาะคือกันเลยกับอยู่บ้านนั่นหน้าพระพุทธเจ้า
เป็น
หน้าพระพุทธรูป
จากวัดพระอาจารย์ สำนักสงฆ์อำไพวัลย์ โคนปลวกจอมน้อยๆแต่ว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลูกค่ะ
เออเนาะ
ขอโศกขอลาภให้โศกได้ลาภ
ขึ้นมาจังหวัดแล้ว
เดือนสกาวมันไว้จักอัน
สามดอกบอก
3 6 7 9
เจ้าที่กับ3เอ้ยกับ7 7 5 759 759ค่ะ
อันนี้
หาก็ได้กันเจ้าที่
ยายหน่อยน้ำยายหน่อยได้ยายหน่อยได้ตัวดีไป ยายหน่อยได้ตัวดีไป
ได้แล้วได้แล้ว
มาขึ้นอยู่ตรงข้ามกับวัดหนาวัดเนาะค่ะ
เอาไปได้
โอ้ค่ะท่านผู้ชมเอาวายจะได้มีโศกเฮา
วายเอาเก้าดอกไปจ้ะ
โอ้คือดีเลยเนาะ
อยู่ข้างทางป่าหญ้า
ออกมาจากวัด ก็เลยอธิษฐานต่อหน้าองค์ปู่กับย่า
บ่มีไผบอกเนาะมันบ่
บ่มี
เลี้ยวเห็นเลยมันบ่
อธิษฐานออกจากมาจากวัด
บอกผู้ใดขับรถ
แล้วก็อธิษฐานปู่เอ้ยให้โชคให้ลาภไปเด้อว่าซั่น
เจ๊แดงว่าบ่เลยซี่
ที่ออกมาปานใดจ้ะ
ซีตรงใด
ไม่
อ๋อเป็น อ๋อเป็นซีแล้วอยู่ปากมันบ่ค่ะ
อยู่ปากเพิ่นน่ะ
อยู่ปากเป็นซีเลยมันบ่
อนุญาตบาทคำมันคือค่ะอยู่ปากเพิ่นเป็นเลข
ขอตัวขอลาบ
ว่านเพิ่นสิให้โชคบ่เนาะ
ไก่อันนี้ก็เออ
งมง่ายนะครับเพราะว่ามันต้องมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
เอ้ยซื้อตัวใดก็สุขใจ
ซื้อตัวใดก็สุขใจเราเลยปู่เอ้ย มาไก่มากวงขอตัวขอลาบเนี่ย
เพราะว่าแม่เห็นซี
เป็นซี74บ่74ก็ตรงกันกับเลขน้องแมวค่ะท่านผู้ชม เลขน้องแมวที่ปูโทรมาบอก
นั่งนั่ง กำลังอธิษฐาน
ขึ้นงามเนาะคือพระพุทธเจ้าเนาะ
โชคให้ลาภลูกหลานเด้อว่าซั่นขี่ออกมาจากไหนมาเห็นจอมปลวกเอ้าจอมปลวกตะหันว่าซั่น
แต่ละมันจุดน้ำแน่เทียนน่ะ
สาธุ
10 ล้าน
10 ล้าน12 ล้าน
ที่เป็นเลขซี่มันคงเยอะ
ขอให้ได้12 ล้านเนอะ
ปากเพิ่นน่ะน่ะ
หาแนวมามุ่งให้เพิ่นเนาะฝนสิตก
343เลยจัด
343บ่
เพราะว่าเลขฟันงวดก้อนนี่ท่านได้ออก ฟันงวดมันจะได้หาสามมันก็มาออกงวดนี้ฟันงวดนี้ได้สี่งวดที่แล้วได้สี่สาม้
โอ
โชคดีเด้อเพิ่นอาจจะให้โชคผู้ใดผู้
ทางนี้แฮงคือคักท่านผู้ชม
เดี๋ยวฝันดีซื้อดอกให้โชคเลยล่ะ
เนาะ
เนาะ
เอาไปฝันเอา
อธิษฐานต้นอาปูอธิษฐานท่านได้จบอยู่
โอ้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 
เดี๋ยวเห็นเอาจอมปลวกจะหันมาสั่นโอ้ยแต่ยังสิ
เจ๊แดงก็ได้
ยังสิปานนั้นเนาะ
อ๋อ ท่านผู้ชมเป็นจอมขึ้นมา
โอ้
ขึ้นหน้าพระพุทธเจ้า
ดวงดีแต่ว่า
ตรงข้างด้านซ้ายเนี่ยรู้สึกว่า
เอา จอมปลวกขึ้นอยู่กลางทุ่งนาหน้าสำนักสงฆ์อำไพวันนะครับท่านผู้ชม
จะก่อขึ้นใหม่ยัง ภาพสีดำๆอยู่ ได้จักมือแล้วค่ะนี่
แม่งวดที่แล้วมันให้สามตัวตรงๆเลยค่ะ
ได้จักมือแล้วมีผู้ใดฮู้บ่ได้นี่
แต่สิมือเล็กมือผู้ใดมากก็สิเห็น
เออบ่มีผู้ใดบอกเฮาเนาะ
ฮะ
แต่ผู้ขายลอตเตอรี่ก็ห้องก็เห็นพอดีเพิ่นขอโชคก็ได้โชค
ฮะ เขาเจ้าเห็นหลายแล้วเขาเจ้าถึงมาถากนี่
แผงนี่ก็เต็มอยู่วัด
มาถากจุดธูป
เอามัน
เพิ่นปังไว้มั้ง
นะ
มืดบ่ทางนาไทย
ทางนี้ก็สิบ่มืดปานใดละมั้ง
แม่บอก
บ่ มันมืดอยู่แต่เวลาเฮาถ่ายแล้วมันจะแจ้งเองนะ
มันก็ไปเตือนอยู่ดิ
เพราะว่ามันสะท้อนแสง
โอ้
นะ
โอ้
เห็นตัวใดลูก
เป็นโศกดีเนาะ
เป็นนาเป็นเศียรพระเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม อยู่ขั้นหน้า อยู่ขั้นหน้า
อะไรแม่ป้ายแดงๆนะแม่แม่เอาโชคกับหมานะแม่
ป้ายแดงๆ
ป้ายแดง
73แม่
ฮะ73บ่
73
บอก
โอ้พระหัตถ์แนวเห็น73มาสั่นท่านผู้ชมโอ้ปลาเข้าตายบัดนี้ล่ะผู้ขายโทษเด้อ
บอกค่ะ
73มาสั่นท่านผู้ชม
หนัก
73
อธิษฐานท่านในท่านใน
เจ๊แดงไปทางนี้ก่อน
จากวัดท่านในเท่าไหร่
นี่ครับเป็น3
ไม่เห็นจอมปลวกคล้ายพญานาค
ตรงข้ามกับวัดค่ะ
73 อยู่ในแผงก็เอาแล้วเด้อ
3
อ่ะ
จ้า
เปลี่ยนไฟ
3ชัดมากเลยนี่
ฮะ
แม่ไฟที่ใหม่นะ
เดี๋ยว
บอกครับนี่
ใส่แว่นตา
แผงนี่
เลข 3เลข
กัน
เจ๊ไฟที่ใหม่สิ
3เนี่ย
เห็นอยู่เห็นอยู่
ห่วย โอ
เห็นอยู่เห็น้อยู่
ย
เลข3ชัดมากเลยครับเลข3
ตัวใดก็ลูก 3บ่
3
เอาเบิ่งเอาค่ะท่านผู้ชม
ขออนุญาตนะคะ
นี่ครับผม
เบิ่ง
โอ้
เลข3ชัดมากเลยครับ
เพิ่นอยากให้เห็นมั้ง
มัน
อธิษฐานท่านได้ออกท่านได้แล้วฮอด นั่นอยู่เอ้า
ไก่อ๋อ
จอมปลวกใครพญานาคเพิ่นว่า
ไก่
หน้าเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งอันสูงสุดนะเนาะ
ครับ
คือมีตามีปากมีจมูกได้สูงสูง
มืดนะ
ท่านผู้ชมเห็นตัวนั้นก็คอมเมนต์ใต้
แมนครับ
เนาะ
คลิปเลยเด้อ อยู่หน้าสำนักสงฆ์อำไพวัลย์เรานี่เอง เพิ่นมาขายลอตเตอรี่หลายรอบแล้ว
อยู่หน้าประตูทางเขาบ่
บ่มีเห็นจักเที่ย
เพิ่นเพิ่งเห็นบ่ ว่าแบบมาเบิ่งคนคือจุดธูปเต็มแล้วนี่
เบื้องดีๆก็คือ8 ต่อ
เอามันเตอะ
ว่าแต่จุดมื้อเช้านี่เด้เนาะ
3
แม่น
เออครับผม
เนาะ ห้อยเขาเจ้าถากกระถางมื้อเช้านี่มั้งนี่
ข้างบ้านเบิ่งนะครับเด้อข้างบ้านเด้อครับเด้อสองเบิ่งครับ
เนาะ
เนาะ
ผม
ค่ะ
เป็น3ชัดมากเลย
บ่
อยู่ในกองหมาเนี่ย
แมนแมน เออ
สามสั้นมากบ่
แมน
3บ่
สามชัด
3
สามกับสามสี่สามสี่สามสามสี่ตัวเดียว
มืดแต่ว่า
32เฮ้ยโอ้ยเห็น22เฮี้ยงกันอยู่บัดนี้ฮะ
ไหนแม่
22เฮี้ยงกันอยู่เลยนี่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 
เห็นลายเถอะเจ๊
นี่นี่นี่
จะเห็น3
22 23 22เฮ้ยบัดนี้เว้าเรื่อง
เอา
นี่นี่เออ
นั่น
นี่นี่นี่
สองมือแต่ครับผมเนี่ย
นี่นี่สอง นี่
เห็นบอกครับผมทางบ้าน
ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะ
22
นี่
โอ้ยบ่ใครเสื้อสายตาเจ้าของ
นี่เลขนะอยู่
งวดนั่นก็เห็น68อยู่อันต้นมะพร้าว
คอมเมนต์ใต้
มะพร้าวอันปู่เพิ่นว่าอยู่ล้านโพเนาะเห็น68ก็ยังบ่เสื้อสายตาเสื้ออยู่ว่าเป็น68แต่บ่คิดว่า
ท่านผู้ชม
เลขสิออก
เห็นเลยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยค่ะเด้อนี่เด้อสองตัวนี่
เจ๊แดงเห็น22กิน
นะ ตัวนี้นะคะ
เห็นตัวใดเดือน
เดือนบอกเบอร์โทรเนี่ยห้างเด้อไปพอดีไอ้โทรนำบอกเอา ศูนย์ไม่เอาเจ๊แดงบอก
082
082
854
ป้าเฮ้า
854
2419ของเจ๊แดงค่ะ ติดต่อจองจับเงินจับทองได้
2419บอกครับ
จ้า2419
37ก็มีนะจ้า
แม่เห็น22ไหม
ได้ปั๊บ
เจ๊แดงเห็นตัวไหน
เห็น22
เจ๊แดงงวดนั่นหนูเบิ้งเพิ่นถือรางวัล
เจ๊แดงเห็นบ่
22
ยังนั่นนี่เห็นค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ได้ก็64งวดนั้นเพิ่นได้18
อยู่หน้าวัดปูพอดี
ฮะบอกที่หนึ่งเลยบอกครับ
บอกที่หนึ่งแล้ว
บอกที่หนึ่งแล้ว
ตัวนี้บ่
วันที่5
วันที่บอกวันที่5
ถึงวันที่5พี่ตัวเดียว
วันที่5พี่ตัวเดียว
โอ้รางวัลที่หาพี่ตัวเดียวนี่บ่เจ้าของหน้าบ่นี่
ครับผมนี่
ฤาษีฤาษีได้
ฤาษีบ่
ครับผม
อ๋อ
รางวัลดีเลยครับบอกไปครับ
เอิ้นว่าอหย่างนี่ไอ้จอมปลวกฤาษีจอมปลวกฤาษีเนาะจอมปลวกฤาษี
มาให้โชคให้ลาภเพิ่นอยากมาสร้างมาแปลงให้วัดบ้านเฮา
งวดที่แล้วพิษตัวเดียว
บอก64
งวดนี้บอก64
วันนี้ครับวันนี้บอก64
64
64เดือนเลยบอกครับ
64กับ8รอบก็นึงก่อน
เอาเพิ่นมานั่งเอาบ่
84
กับ8ครับ64กับ
68งวดแล้วเพิ่นเข้า
64กับ84
64กับ84
ฟันบอกครับ
ฝันเพิ่นให้เพิ่นบอก
ฟันบอกครับ
เพิ่นฝัน
ของหน้าเนาะ
หน้านี่มันไม่
ครับผมเพื่อนอยู่ไกลๆนี่ครับผม
โอ้เอาให้มีโศกมีลาภหาหลังคามาใส่เพิ่นเนี่ยเนาะ
64
เพิ่นบ่ทันให้เฮ็ด
กับ84
เอาเที่ยวฝนตกนั่นเด้
เจ้าโคเป็นหยัง
อ๋อเอาตกลงมาเพิ่นสิบ่ไปบ่คือจังบ้านอันนั้น
ไปประมาณได้ที่เรา
บ่
จอด้วยถึงว่า
บ่เที่ยวฝนตกลงมาเที่ยวฝนตกลงมายันพังนั่นนะ
คนมากราบไหว้ขอโชคขอลาภ
บอก64
ขอเพิ่น
เพิ่นไปเขาฟันเจ้าของ
เจ้าของ
บอกใจ722
รอบคอนบอก
หัวมันออกกันวันที่5ที่ตัวเดียว
วันที่5ที่ตัวเดียว
0 3 4 7 2 2
อ๋อ
ซื้อ0 5 4
อ๋อที่ตัวเดียวเดี๋ยวครับ
7 2 2
ครับ
อ๋อ
เหลือใจ
ตัวเดียวนึง
อ๋อตัวนี้ล่ะตัวนี้เอาเพิ่นบอกตัวใดแล้วงวดนี้บอก64
64นะคะ
ว่าจะว่า64มันเป็นคือบินลงมาที่เป็นผู้ยิ่งมากนะมาหา
โอ้โอ้
ได้กี่เป็น
อ๋อเพิ่นบอกเป็นเพิ่นบอกใส่สัญลักษณ์เป็นตัวอ๋อเกี่ยวขึ้นมา เป็นเลข6
ฟันดีบ่ครับผม 64 บ่ครับ
64 กับ 84 ค่ะท่านผู้ชม เจ้าของนาเพิ่นว่า งวดก่อนรางวัลที่ 5 ผิดตัวเดียว
หาแล้วเขาขอเขา
โอ้ เอามาให้กินอีกเนี่ยพ่อ เอามาให้เพิ่นกินเนี่ย เอาคำ แต่ง
ไข่จะมันห่อก็หยัง
เออ แต่งผ้าหวานให้เพิ่นกินเนาะ เอาข้าวเอาน้ำให้เพิ่น
เพิ่นบ่บอก
บ่
นี่ก็ปู่ก็อยู่นี่นี่
บ่ ปู่อยู่นี่ติ อ๋อ โพนปู่อยู่นี่ เอามื้อใดสิมาเอาเลขพ่อ
ท่านนี่มาเอาหรอก
ฮะ มื้อใดสิมานั่งเอา หาหมอมานั่งเอา มีแต่ฝัน
แค่จะพุ่นก็เอา
โอ้ เป่าสะแค่อยู่พุ่น อ๋อ โอ้ คันได้อย่าลืมเด้อ บอกแน่เด้อ คันได้บอกลืมแน่
ครับผมเนาะครับเนาะ 64
เอา เจ๊แดงก็ลาไปก่อนค่ะ
เจ็ดงวดแล้วก็เรียกเจ็ดตัวเนาะ บอกคักว่าถึงปั๊บบ่ซื้อตัว
บ่ โอ้ เนาะ
คุณโดนบ่ครับเนี่ย
งวดว่าหั่นบ่ ขึ้นได้จักมื้อแล้วค่ะ
อันนี้วะ
จ้ะ
มันไม่ได้ 2 เดือนแล้ว
ฮะ เอ้า มานี่ คือบ่มีคนเห็นบ่
2 เดือน แต่ว่าบ่มีคนเห็น
คนบ่เห็น เจ้าก็บ่บอกไผ
หญ้าบังอยู่ไส
เออ ให้เจ้าผ่านไปโลด หญ้าบัง
ครับผม
บัดนี้เขาเจ้ามาเสีย คนก็เลยมาเห็นเนาะ
เพราะว่านี่
อ่ะ ขอโชคขอลาภนำกันค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกัน 64 เจ้าของนาเพิ่นว่า เจ๊แดงเห็น 22 พระหัตถ์เห็น 73 เนาะค่ะท่านผู้ชม โอเค ขอบคุณไปก่อนค่ะท่านผู้ชม รวยๆ สวัสดีค่ะ